ยินดีต้อนรับสู่ Cutback ครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ย้อนกลับไปยังยุคที่เชลซี กลายเป็นทีมที่น่าเกรงขามที่สุดทีมหนึ่งในยุโรป ยุคที่เปลี่ยนจากผู้ท้าชิงให้กลายเป็นแชมป์ ยุคที่ชื่อของโชเซ่ มูรินโญ่กลายเป็นตำนาน ยุคของ The Special One ปี 2004 หลังจากที่โรมัน อับราโมวิชเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีได้ไม่นาน เขาก็ประกาศแต่งตั้งกุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกส ผู้ที่พา FC ปอร์โตคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้หมาดๆเข้ามาคุมทีม และสิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบสะดุดหู คือคำพูดเปิดตัวของมูรินโญ่ที่กลายเป็นประโยคคลาสสิกตลอดกาล
I think I'm a special one.
แค่คำนี้คำเดียวก็ทำให้สื่อทั่วอังกฤษจับจ้องมาที่ชายคนนี้ทันที และนั่นก็เป็นที่มาของ The Special One นั่นเองแหละครับ แต่มูรินโญ่ไม่ใช่แค่คนพูดเก่ง เขาคือคนที่รู้จักระบบทีม รู้จักนักเตะ และที่สำคัญ รู้วิธีชนะ เขาเริ่มสร้างทีมจากโครงสร้างหลักที่มีอยู่ก่อน แล้วเสริมทัพด้วยนักเตะระดับคุณภาพ เช่นปีเตอร์เช็คที่กลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในยุค ดิดิเย่ ดร็อกบาที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาในแดนหน้า และการปลุกปั้นแฟรงค์ แลมพาร์ดให้กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวทำประตูอันดับต้นๆของโลก ฤดูกาล 2004 ถึง 2005 เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที พวกเขาเก็บไปถึง 95 แต้ม แพ้แค่ 1 นัดทั้งฤดูกาล และที่โหดที่สุดเสียเพียงแค่ 15 ลูกเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่แชมป์ แต่เป็นแชมป์แบบโหดจัด มูรินโญ่ไม่ได้สร้างแค่ทีมที่ชนะ เขาสร้างทีมที่ไม่มีใครอยากเจอ ทั้งแนวรับที่เหนียวแน่น แดนกลางที่แข็งแกร่ง และเกมรุกที่เฉียบขาดไม่ปราณีใคร เชลซีในยุคของเขากลายเป็นเครื่องจักรสีน้ำเงินที่บดขยี้ทุกทีมแบบไร้ความปราณี และไม่ใช่แค่แชมป์เดียวที่มูรินโญ่แกทำได้กับเชลซี ฤดูกาลถัดมา 2005 ถึง 2006 เชลซีป้องกันแชมป์ได้อีกครั้ง กลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคนั้น ในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลยังห่างชั้น แมนยูยังสะดุด อาร์เซนอลก็เริ่มถดถอย เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนต้องก้มหน้ายอมรับว่าเชลซีคือเบอร์หนึ่งแห่งเกาะอังกฤษ แต่ความสำเร็จของมูรินโญ่ไม่ได้มาจากแท็กติกเพียงอย่างเดียว สิ่งที่เขานำมาสู่เชลซีคือสปิริตและความมั่นใจ เขาทำให้นักเตะเชื่อว่าพวกเขาคือผู้ชนะ ทำให้ทีมกลายเป็นหนึ่งเดียว และทำให้แฟนบอลทั่วโลกหลงรักในความดุดันของเชลซีในยุคนั้น อย่างไรก็ตามเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มูรินโญ่มีปัญหากับบอร์ดบริหาร เรื่องการเสริมทัพและอำนาจการตัดสินใจ สุดท้ายเขาต้องอำลาทีมในปี 2007 พร้อมน้ำตาของแฟนบอลที่ไม่อยากให้เขาจากไป กระทั่งปี 2013 แกก็กลับมาคุมเชลซีเป็นคำรบที่ 2 และพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัยในปี 2015 แม้ฟอร์มจะไม่หวือหวาเท่ากับยุคแรก แต่ชื่อของมูรินโญ่ก็ยังเป็นที่รักของแฟนๆสิงห์บลู โชเซ่ มูรินโญ่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้จัดการทีม หากแต่เขาคือผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเชลซี ผู้สร้างความมั่นใจในวันที่ทีมยังไม่เคยคว้าแชมป์ลีกในรอบ 50 ปี ผู้ปลุกวิญญาณแชมป์ขึ้นมาในใจนักเตะและแฟนบอล และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ชื่อของ The Special One ก็จะยังถูกพูดถึงอยู่เสมอ ในฐานะตำนานคนสำคัญของทัพสิงโต น้ำเงินคราม